นะครับ โอ้ มิดล้อแล้ว ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็มคนล่าฝันทุกคนด้วยนะครับ พาเพื่อนมารับงานนะครับถอนมันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ เอาบังแอลมานะครับผม ใส่งับงับไปแหลมใส่งับงับเบอร์ ลึกนะครับ โอ้ เลยจะไปกำลังยุ่ง โอ้
ว่าปูนไทยบ่
ระ มิดล้อแล้ว
ขนาดไปเยอะ
เออแซงไปจีกีขนาดเตะระเบิดเหรอ ไอ้กระปังเรือเส้น ไปมันไปได้อยู่ เขตน้าไปได้รอนี้มันไปได้อยู่ เอาตะลุงยึดหน่อยยึดนี่
เจ้าเจ้าเจ้ามาเว้ย
เอาแรงก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาแรงก่อนแรงก่อนเอา เอา เดี๋ยวไปข้างหน้านิดนึงมาตรงนู้นมา
วนเย็นเหรอ
แม่ลึกตักรีมัด <laughs> มากังตักในเมกตา
โอ้นี่ใส่ไม่เจ้าตัวไหนวะนี่ไอ้ไอ้แต่มีบ้านมันด่ามาใช่ไงตัววะ
บอกกังตักในเมกตาเมียด
อ๋อ
เอา ไปใครเป็นคนละขับรถ โอ้เหนื่อยเลยนะครับ
มามาเนี่ยมึงไร
จะยุ่งตัวละสู้อะไร ลงรอบรอบสองนะครับผมทางนี้ขับไปแล้วรอบหนึ่งนะครับแล้วก็มาทางเก่าอีกไปไม่ได้นะครับ ลึกนะครับ แต่ว่าดีหน่อยที่ยางบังแอลมันตะเกาะมันมันเกาะเยอะนะครับ อู้เหนื่อย อ่ะพอน้องจรดขับเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเป็นล้อเหล็กเมื่อกี้นี่ต้องถอดถอดเทเลอร์นะครับไม่งั้นไปไม่ได้นะครับ เหนื่อย ฝนก็จะตกนะครับ เอียงข้างอ่ะสวยเออเดี๋ยวเอียงข้างไปดู คำเลี้ยวมันจะคำยากหน่อยนะครับคันนี้ ได้ ย้ำรอยเก่าไม่ได้เลยนะ ไปเดี๋ยวเพื่อนๆยกออกเดี๋ยวผมไปเก็บต้นมันตรงนู้นออกก่อนนะครับผมแป๊บนึงนะ
เจ๊เอากระเป๋าไว้ด้วยเด้อ
ดูของดูดู
เอาไว้ในกระเป๋ามอมก็ได้
เอาไปให้หมดเลยนู่นเอาไว้ในร่มเขาทำนู่น ขาจั่วเลยฝั่งนู้น เอา โอ้ โอ้ฟังลำใจฟังลำใจ โอ้ยล้อไม่หมุน เฮ้ยล้อไม่หมุนล้อไม่หมุน ถึงมากนะครับ อยู่บนรถน่าจะอยู่ประมาณห้าร้อยกิโลนะครับประมาณสี่ห้าร้อยนี่แหละ โอ้รถรถรถ เออหายขาเมีย ไปนะผมฝนตกแล้วนะ ระวังไอ้เบิร์ดเด้อ โอ้ไอ้ไอ้ โอ้ เฮ้ยชอบชอบเบร จำเรื่องเรื่องข้างข้างๆก็จำดาวจะดูเลยกระเบิด
เอาเราเรา ไปแต่จะลงกี่
<laughs>
ที่ธนาคาร
ฝนตกฝนตก ฮะ ไม่ชิวเท่าไหร่แต่ก็ดีกว่าแบกนะถ้าแบกแบกไม่ไหวหรอก สองรอบนะคะลากเลยแหละนี่ โอ้ทำงานฝนตก มาต้องให้เราลุงสักตัวอะไร อืมทางตู้นะ น่าได้ชอบใจนี่วะตัดกล้องวะ
ผมมักจังหมอ
เอามาสองรอบนะครับ บางๆนะครับ
เป็นรุ่นน้องเลยบ้านเดียวกันเลย โอ้โห
อะไรไม่ได้แล้วมั้ง
เขาอะไรว่าเขาเขาไปชอบด้วยขับรถไอ้ตกทางไอ้หลุดโค้งตรงบ้านสนวนอ่ะ
อ๋อ
เปิดดูแต่นั่นแหละไม่รู้ติดใจอะไรล่ะ
<laughs> อ่ะ นี่ก็เต็มแล้วนะครับเดี๋ยวเอาขึ้นนะครับผมฝนตกมานะครับกินข้าวตากฝนจะถ่ายให้เพื่อนดูก็โอ้ รู้สึกว่าจะ ไม่ไหวนะครับรีบกินนะครับ พอกินเสร็จฝนหยุดตกลงฟิว
ตึงเลย
กินข้าวบ่ายสองฝนตก
น้ำแกง
โอ้
ล้นถ้วยเลย
<laughs> สดยิ่งสดยิ่งน้ำยิ่งยิ่งเยอะบ่
หรือบ้องเขาบอกว่าน้ำแกงไม่มีแกง
เออ มีแต่ส้มตำนะเนาะ
ไม่มีแกง
ไป ฝนตกไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับผม เดี๋ยวนี้แหละฝนหยุดตกเดี๋ยวจะถ่ายเพื่อดูนะครับยางบังแอลของน้องจรวด คนขับนะครับ
สาวสวย
เรเดียนนี่ไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่าตะลุงนี่ จุรินเด้อจุรินเด้อ มันอยู่ข้างล่างนะครับจะจอดไว้บนทางก็รถมันสวนนะครับเดี๋ยวรอบหลังก็จะเอา ขึ้นทางใหญ่เลยนะ
เรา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 
สะพานไม่ตึง สะพานไม่จับนะผมเปียกฝนนะครับ ร่องมัน
สปอนเซอร์สายพานต้องเข้าแล้วครับ
ร่องมันหมดแล้วตะลุง
หมดแล้ว
ร่องมาเล่หน้าน่ะ ไอ้ลูกจะกอลเด้อยกยกเลย วิ่งเหนียวแท้นี่ ไอ้ลูกจะกอลเด้อแซมไอ้ลูกจะกอลยุ่ง จำโยกทำไมเดือน โยกเอาโยกโยกแบบเมื่อกี้แหละโยกได้ก็ทรงทรงแรงๆเลยโยกก่อนทางนี้ เออ เอาโยกโยกก่อนโยกก่อนเอาแล้วโยกเลย ลุง นิดนึง โอ้ โอ้เลย กลับรถไปบนเลยก็ได้ตัด กลับกลับไปข้างบนเลย เดี๋ยวค่อยอันนี้เอา
เออจอดรถไปข้างบนเลยก็ได้มั้ง
กลับกลับกลับลำมาไว้ โอเคนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับฮะ อะไรเขาปองเลยดิ
บ้างวะ
เออ บ่บันเองกับบรุษนุจะไปดูกับเมกเวฮโนเตือนกลับกลับแต่รำมาดอก ดอกขนาดดอกนี้บอกว่า
ข้าวเยอะอย่างมารถนี้ รถตักกับข้าว
ดอกขนาดกระเบินกลับไปดอก
รับยื่นรถตัก
เดี๋ยวกลับ ตัวนี้จะไว้บนทางนี้ดีกว่านะครับผม ลากขึ้นมาข้างบน
Anak cik dia bawa. Dia cik pun ni.
แล้วแต่แล้วแต่ แล้วแต่ชอบ
กินเลยเด้งบนรถจบลักหน่อย เออ ไม่จำคือเนี่ยน่ะ
ก็เดี๋ยวจะเอาคันนี้ตั้งลำรอนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับเป็นยังไงตะลุง
โอ้ R L R L
แรลแรลแปลว่าลื่นนะครับ
L.